Check your email now to confirm your free sounds download.
ใครไม่หยุดทำข้อสอบจะถือว่าการสอบวิชานี้เป็นโมฆะ ให้ทุกคนนั่งรออยู่กับที่ เมื่อกรรมการเก็บและตรวจนับข้อสอบเรียบร้อยแล้ว จึงจะอนุญาตให้ออกจากห้องสอบได้
ค่ะ ไม่ได้ทำบาส ก็โอเคนะ
โอ้ยแต่ชีวะแบบ
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย
ว่าไอ้จำไม่ได้ก็ชีวะเนี่ยแหละ
จริงเหรอ
เออ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นกระดูกแกนปะ
ใช่ทีนี้เรางงว่ามันมี อะไรวะมันเป็นกระดูกเดือยอะเอ้ยข้อต่อแบบเดือยอะ
เออไอ้เดือยๆมันคืออะไรก็ไม่รู้
มันจะเป็นไปได้ไงมันต้องเป็นข้อพับดิหน้าบานพับอะเออแต่ว่าก็ตอบข้อนั้น
ก็ใช่อะดิ ผิดตั้งแปลกๆตั้งหลายอัน
แล้วก็เคมีมาปุ๊บมีข้อหนึ่งผิด
ที่มันเป็น
ที่มันเป็น A B C อะ
เออนั่น
เออหาไม่เจอ
ไปกินข้าวค่ะ ก็วันนี้วันที่2แล้วครับ อืม เมื่อวานสอบเลขอังกฤษแล้วก็ไทยสังคม เลขแบบว่ายากมากเลยทำไม่ค่อยได้ ส่วนไทยกับสังคมแล้วก็อังกฤษก็พอทำได้ อาจารย์ปิงช่วยไว้
นี่ไปไหนต่อเนี่ย
แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวที่โรงอาหารเตรียมอุดม ต่อไปก็สอบวิทย์ชุดที่2
เพื่อนๆไม่รักเหรอครับไม่เดินด้วยกันเลย
เชิญด้วยก็ได้
มีกล้องปุ๊บเพื่อนเลิกรักเลย
เออ ไป เดิน
ที่ไหนมีแอร์ครับ
ไม่ใช่ไม่แบบมัน อยู่ห้องสอบ
เจอฝนด้วยเจอยัง
ไหนอะ
ฝนไง
อ้าว ผลนะสัมชัญ
คุณนะครับคนนี้ ไหนมาสอบอะไรเนี่ยวันนี้ เอาไหนบอกจะไม่เป็นแล้ว
ก็มาสอบเฉยๆแม่ให้มาสอบ
อ๋อเป็นไงบ้างทำได้ไหมฮะ
ก็ขึ้นไปก็ได้ทำแล้วก็ได้หลับด้วย
เดี๋ยวเขาบอกว่าเมื่อวานยากมากเลย
ยากไหมก็ ยากเพราะว่าอ่านโจทย์ไม่รู้เรื่องก็เลยยาก
แล้ววันนี้กับเมื่อวานไหนยากกัน
มันก็พอๆกันนะ แต่ว่า
ได้ทำทั้งคู่
ใช่ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่จะไปสอบก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันครับ
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน